เพื่อนๆรู้จัก Dark Web กันหรือเปล่าคะ หลายๆคนเนี่ยคงจะรู้จัก Dark Web นะคะว่ามันคือเว็บอะไรเกี่ยวข้องกับอะไรแล้วเนื้อหาใน Dark Web เนี่ยมันมีอะไรบ้างหลายๆคนคงจะรู้แล้ว แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่รู้จัก Dark Web เนี่ยนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยโอจะอาสาพาเพื่อนๆไปรู้จักกับ Dark Web กันค่ะ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะว่า Dark Web เนี่ยมันเป็นเว็บที่ Dark สมชื่อจริงๆค่ะ แล้วก็ที่ไปที่มาของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะซับซ้อนมากๆเลยนะ ในประเทศเราเนี่ยอาจจะยังไม่แพร่หลายค่ะ หมายความว่าในประเทศของเราอาจจะยังไม่ไม่สามารถเข้าถึง Dark Web ได้เหมือนกับเมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ถ้าเป็นของนอกหรือว่าของต่างประเทศเนี่ยนะคะ Dark Web ตัวนี้เนี่ยมันมีแพร่หลายมากๆ แล้วก็มีคนหลายกลุ่มเลยนะคะที่เข้าไปใช้ Dark Web กัน มันคืออะไรแล้วทำไมมันถึงอันตรายแล้วก็ Dark สมชื่อขนาดนั้น เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราไปรู้จักกับ Dark Web กันเลยดีกว่า สวัสดีค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในช่อง Shanks Story นะคะ วันนี้เนี่ยโอจะพาเพื่อนๆทุกคนไปรู้จักกับ Dark Web กันค่ะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะคะ เราจะต้องพูดถึงเรื่องของอินเทอร์เน็ตก่อนเนาะ ในปัจจุบันนี้เนี่ยเรามีการใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยเยอะมากๆในการติดต่อสื่อสารในการทำงานใช่ไหม แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องเบเบมากที่พวกเราทุกคนเนี่ยคุ้นเคยกับการใช้อินเทอร์เน็ตในทุกๆวันอยู่แล้ว แล้วเพื่อนๆรู้หรือเปล่าคะว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยบนโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะคะมันแบ่งอินเทอร์เน็ตที่เราใช้เนี่ยออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆเลยนะคะ ซึ่งประเภทแรกที่โอพูดถึงเนี่ยเราจะไม่เน้นนะ เราจะไปเน้นอีกประเภทหนึ่งมากกว่านะคะ ก็คือประเภทที่สองนั่นเอง แต่จะไม่พูดถึงก็ไม่ได้ เพราะว่ามันเชื่อมโยงกันเนาะ ประเภทแรกที่โอพูดถึงเนี่ยมันคือประเภทที่พวกเราใช้งานกันอยู่ทุกวันค่ะ ไม่ว่าเราจะ search ข้อมูลอะไรมันก็ขึ้นมาให้เรา มันก็ขึ้นให้เราเห็น search ปุ๊บมาปั๊บเลย ก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นอินเทอร์เน็ตที่เราเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงมันได้ เข้าถึงข้อมูลตรงนั้นได้ อย่างเช่น Google นะคะ เวลาเราแบบหาข้อมูลอะไรก็ตาม เวลาเราคลิกไปแล้วเนี่ย มันก็จะเด้งข้อมูลขึ้นมาให้เราเห็นเลยใช่ไหม กับอีกประเภทหนึ่งค่ะ เป็นประเภทที่เราเนี่ยไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ แล้วอะไรบ้างล่ะที่เราไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ตัวอย่างเลยนะคะ ก็คือความลับค่ะ ความลับของอ่าหน่วยงานราชการ ความลับของรัฐบาล หรือแม้กระทั่งธุรกิจค่ะ ธุรกิจระดับชาติ หรือว่าธุรกิจข้ามชาติ ธุรกิจพวกนี้หรือว่าสิ่งที่โอพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะคะเพื่อนๆ มันจะไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าค่ะ เวลาเรา search ข้อมูลเข้าไปอะนะ คนที่จะสามารถมองเห็นได้เนี่ยจะต้องมีการเข้าถึงของเว็บไซต์นั้นๆค่ะ หมายความว่ามันจะต้องมีข้อมูลเฉพาะเจาะจง หรือว่าเป็นลิงก์เจาะจงเข้าไปนะคะ มันถึงจะสามารถเข้าไปสู่ข้อมูลพวกนั้นได้ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับ Dark Web ที่โอกำลังพูดถึงด้วยอย่างที่ชื่อมันบอกเลยค่ะ มันคือ Dark Web แน่นอนว่าพอเวลาเรา search ข้อมูลธรรมดาเข้าไปว่า Dark Web เนี่ยนะคะ มันไม่มีข้อมูลขึ้นมาให้เราค่ะ หมายความว่าเราจะไม่สามารถมองเห็นมันได้เหมือนกับที่เรา search Google หาข้อมูลต่างๆในอินเทอร์เน็ตนะคะ Dark Web เนี่ยจะต้องมีลิงก์เฉพาะเจาะจงเข้าไป แล้วไม่ใช่ลิงก์ธรรมดาด้วย เป็นลิงก์ที่ค่อนข้างที่จะซับซ้อนด้วยนะคะเพื่อนๆ สาเหตุที่เขาจะต้องทำลิงก์แบบซับซ้อนเนี่ยนะคะ เพื่อที่จะเข้าสู่ไอตัว Dark Web ตัวนี้เนี่ย เพราะว่า Dark Web เนี่ยมันเป็นเว็บที่ผิดกฎหมายค่ะ รวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ที่เป็นสิ่งผิดกฎหมายมารวมอยู่ใน Dark Web ค่ะ สิ่งผิดกฎหมายเพื่อนๆอาจจะนึกออกแค่ เอ๊ะ การพนันยาเสพติด ผู้หญิงการค้าบริการอะไรอย่างนี้หรือเปล่า จริงๆแล้วใน Dark Web ในโลกของ Dark Web เนี่ยมีหมดเลยทุกรูปแบบค่ะ ตั้งแต่การโกง การปลอมแปลงเอกสาร ไปจนถึงการค้ามนุษย์ การฆ่าคน แม้กระทั่งการจ้างนักฆ่าเนี่ยไปฆ่าคนก็สามารถที่จะจ้างได้ใน Dark Web นะคะ และอีกหนึ่งอย่างที่เกิดขึ้นนะคะเพื่อนๆ คือเมื่อไหร่ก็ตามที่บุคคลบุคคลหนึ่งเข้าไปใช้บริการใน Dark Web บุคคลบุคคลนั้นจะกลายเป็นบุคคลที่นิรนามทันทีค่ะ หมายความว่าเขาจะไม่เปิดเผยหน้าตาไม่เปิดเผยรูปพรรณสันฐานไม่เปิดเผยข้อมูลไม่เปิดเผยอะไรทั้งสิ้น แล้วใน Dark Web ที่เขาเข้าไปเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเข้าไปใน Dark Web ครั้งเดียวแล้วจบนะคะ พอเข้าไปใน Dark Web ได้เนี่ยมันจะมีเว็บอื่นที่กระจายออกไปอีกเป็นพันๆเว็บเลยค่ะ นั่นหมายความว่าคนที่เข้ามาใช้บริการ Dark Web เนี่ยมีเยอะมากถึงมีคนเนี่ยมาสร้างเว็บได้เป็นพันๆเว็บอยู่ในนั้น ที่เป็นเว็บย่อยกระจายออกไปอีกทีนึงอะนะ มีคนใช้บริการ มีคนทำสิ่งผิดกฎหมาย แน่นอนว่าก็จะต้องมีคนถูกจับ เพราะว่าการใช้บริการหรือว่าการทำสิ่งผิดกฎหมายด้วยเช่นกันใช่ไหม เพื่อนๆเชื่อไหมคะว่ามีหลายๆเคสที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้นะ ที่เขาเนี่ยใช้บริการ Dark Web เป็นช่องทางในการหาเงินแล้วสุดท้ายแล้วพวกเขาก็ถูกจับ โอจะยกตัวอย่างเคสหนึ่งเคสให้เพื่อนๆฟังนะคะ ซึ่งเคสนี้เนี่ยเป็นเคสที่ ค่อนข้างที่จะรุนแรงมากๆอะนะ แต่ว่าในปัจจุบันเขาถูกจับไปแล้วนะคะ เพราะว่าเขาเอาคลิปมาโพสต์ใน dark web เนี่ยแหละ คือคนคนนี้เนี่ยนะคะ หรือว่าคนที่เขาถูกจับไปเนี่ย เขาไปฆ่าคนคนหนึ่งมาค่ะ ก็คือเขาเป็นผู้ชายแล้วเขาก็ไปฆ่าผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นเป็นรักร่วมเพศค่ะ เขาไปฆ่าผู้ชายคนหนึ่งแล้วเขาก็ถ่ายคลิปตอนที่เขาฆ่าถ่ายหมดเลยว่าทำยังไง ถ่ายหมดเลยว่าปาดตรงไหน ทำตรงไหนบ้าง หั่นยังไงบ้าง แล้วสุดท้ายแล้วเขาก็เอาคลิปนั้นเนี่ยไปโพสต์ใน dark web ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าในช่วงแรกที่เขาไปโพสต์เนี่ยนะคะ มันทำให้คลิปของเขาเนี่ยเริ่มมีคนดูเยอะขึ้นเยอะขึ้น แล้วที่สำคัญที่สุดคือมันก็ทำเงินให้กับตัวเขาเองด้วยอะนะ แต่หลังจากนั้นเนี่ยนะคะ ภายในเวลาต่อมาเนี่ย คลิปอันนั้นเนี่ยมันปลิวค่ะ หมายความว่ามันปลิวไปเว็บอื่นนะนะเวลาเรา search ในอินเทอร์เน็ตไปเนี่ยนะคะ เพื่อนๆ search ในอินเทอร์เน็ตธรรมดาเนี่ย เราจะเห็นคลิปของผู้ชายคนนี้ ซึ่งในปัจจุบันนี้เนี่ยโอคิดว่าน่าจะโดนแบนไปแล้วแหละนะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นรูปภาพเนี่ยอาจจะยังมีอยู่ก็ได้ แต่โอก็ไม่แนะนำให้ไปดูอยู่ดีค่ะ เพราะว่ามันเป็นภาพที่มันรุนแรงมาก ถึงแม้ว่ามันจะมีบางภาพที่เซ็นเซอร์ไปแล้ว แต่มันก็ยังดูออกอยู่ดีว่าเขาทำอะไรอ่ะ แบบเพื่อนๆก็นึกออกใช่ไหม เขาเนี่ยถูกจับเพราะว่า dark web เนี่ยแหละค่ะ ประเด็นคือเขาเนี่ยถ่ายคลิปแล้วเขาก็ดันติดหน้าตัวเองเนี่ยไปด้วย ตำรวจก็เลยจับได้ว่าเขาเนี่ยเป็นคนฆ่า ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเป็นฆาตกรนะคะ คือทางฝรั่งเนี่ยมันจะมีคำนิยามอยู่ แต่อันนี้โอไม่รู้ว่าใช้ได้จริงหรือเปล่านะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คนคนนั้นฆ่าคนสามคนเนี่ย เราจะเรียกเขาว่าเป็นฆาตกรค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาฆ่าคนหนึ่งคน หรือว่าพลั้งมือโมโหฆ่าคนไปเนี่ย อันนั้นเราไม่เรียกว่าเป็นฆาตกรนะคะ อาจจะมีเหตุผลอย่างอื่นที่มันเข้ามาแทรกด้วยนะ ก็ยังไม่เรียกเขาว่าเป็นฆาตกร แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่สามคนเมื่อไหร่เนี่ย คุณคือฆาตกรทันที คือแบบ serial killer แล้วอันนี้ทางฝรั่งเขาจะเป็นแบบนั้นนะคะ แต่คือทางเมืองไทยหรือว่าเอเชียเนี่ยโอก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเรียกว่าอะไร อาจจะเรียกว่าแบบพลั้งมือก็ได้ แต่ไม่น่าจะพลั้งอ่ะ เพราะว่าเขาตั้งใจขนาดนั้นน่ะเนาะ สุดท้ายแล้วผู้ชายคนนี้ก็โดนจับเพราะว่า dark web จริงๆอะนะ มันไม่ได้มีแค่เคสฆาตกรรมเคสนี้เคสเดียวนะคะเพื่อนๆ มันยังมีเคสอื่นอีกนะ อย่างเช่นเคสแบบว่าฟอกเงิน เคสยาเสพติด เคสแบบค้ามนุษย์อะไรอย่างเงี้ย มีเยอะแยะมากมายที่ถูกจับเพราะว่า dark web นะ การที่โอนำเรื่องราวของ dark web มาเล่าให้เพื่อนๆฟังเนี่ยนะคะ โอจะต้องบอกเจตนาของโอตอนนี้ก่อนเลยว่าโอเนี่ยมีเจตนาที่จะแชร์ความรู้เท่านั้นนะ คือพวกเราเนี่ยมาแชร์ความรู้กันค่ะว่า เฮ้ย บนโลกใบนี้มันเกิด dark web ขึ้นจริงๆ มันมีเว็บไซต์นี้จริงๆ ในปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่ แล้วก็มีคนเนี่ยทำสิ่งผิดกฎหมายเนี่ยมารวมกันในเว็บเนี้ย เว็บเดียวเนี่ยเยอะมากๆ ซึ่งมันเป็นเรื่องจริงนะ แล้วโอเนี่ยก็ไม่ได้ make มันขึ้นมาด้วย เพื่อนๆบางคนเนี่ยก็อาจจะรู้ถึง dark web แล้วนะคะว่า มันเป็นยังไง มัน dark สมชื่อไหม บางคนก็อาจจะรู้นะ แต่เพื่อนๆบางคนที่ยังไม่รู้เนี่ยนะคะ เอาเป็นว่าโอมาแชร์ความรู้ให้เพื่อนๆฟังนะ โอไม่สนับสนุนความรุนแรงที่จะเกิดขึ้นทุกรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะมาในรูปแบบไหนก็ตามไม่สนับสนุนนะ มันเป็นสิ่งที่มันไม่โอเคค่ะ ความรุนแรงอะนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะก็คือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยมีข้อมูลที่รู้มากกว่าโอเพื่อนๆสามารถแนะนำบอกโอได้เลยติชมได้เลยนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยใช้คำที่สุภาพนะ ข้อมูลทั้งหมดที่โอหามาเล่าให้เพื่อนๆฟังเนี่ยโอหามาจากในอินเทอร์เน็ตนะคะ โอจะต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าเกิดว่ามีข้อมูลตรงไหนที่มันผิดพลาดยังไง ขาดตกบกพร่องตรงไหน หรือคำพูดของโอที่พูดผิดยังไงเนี่ย โอจะต้องขออภัยในหน้าที่นี้ด้วยนะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ยังไงเนี่ยเราเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรเนี่ยโอฝากเพื่อนๆติดตามด้วย take care ดูแลนะคะเพื่อนๆดูแลสุขภาพด้วยวันนี้เนี่ยโอจะต้องไปแล้ว ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามช่องของโอด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย